เวลาที่มันดึงกระแสนะครับ กระแสก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ เส้นนี้ นะครับ แล้วก็จะแยกไหลนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นวงจรขนานนะครับ วงจรรักษาระดับแรงดัน 3 แบบที่นิยมใช้งานมีอะไรบ้าง นะครับ มีข้อดีข้อเสียอะไร วันนี้เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ยกตัวอย่างแบบแรกนะครับ ถ้าสมมุตินะครับ เราต่อโหลดตรงนี้ต่อตัวดึงกระแสไปใช้งานตรงนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นในวงจรนี้นะครับ มันจะมีผลเสียอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วงจรที่ต่อทดลองตัวอย่างนี้จะเป็นแบบที่3นะครับ ใช้ทรานซิสเตอร์กับซีเนอร์ไดโอดรักษาระดับแรงดัน นะครับ ว่ามันจะได้กี่โวลต์จะได้ตามที่คำนวณหรือไม่นะครับ วงจรรักษาระดับแรงดันนะครับ มันก็จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับของ IC ภาคจ่ายไฟแบบ switching นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูไดแกรมนะครับ จะได้เข้าใจภาพรวมนะครับอันนี้ เป็น switching นะครับ เห็นไหมครับ สาขาย่อยๆข้างในนะครับ มันก็จะใช้ IC ตระกูล 7879 นะครับ แล้วก็ใช้ซีเนอร์นะครับ มันจะใช้ทั้ง แบบ linear แล้วก็แบบ switching นะครับ วงจรรักษาระดับแรงดัน 3 แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ได้วางแผนทำคลิปอื่นๆนะครับ แยกเป็นหัวข้อย่อยอื่นๆ เพื่อว่าในหนึ่งคลิปจะได้ไม่มีประเด็นเยอะเกินไปนะครับ จะได้ทำความเข้าใจง่ายนี่นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง เนื้อหาในคลิปถัดไปนะครับ ภาคจ่ายไฟ แบบ switching เปรียบเทียบกับแบบ linear ว่า มันมีหลักการอะไรที่แตกต่างกันแบบชัดๆนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ จะเป็น มาตรฐานของภาคจ่ายไฟนะครับ อย่างเช่น PFC นี่นะครับ มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราจะได้ดูรูปคลื่น เพื่อทำความเข้าใจนะครับ EMC PFC นะครับ มันเกี่ยวอะไรกระแสรั่วไหลห้ามเกินเท่าไหร่นะครับทำไมภาคจ่ายไฟแบบ switching จึงมีกระแสรั่วไหลนะครับ จะเป็นคลิปถัดๆไป มาดูการทดลองแบบที่3นะครับ ใช้ทรานซิสเตอร์กับซีเนอร์ไดโอดในการรักษาระดับแรงดันนะครับ ว่าจะได้กี่โวลต์นะครับ ไฟเข้า 12 โวลต์แต่เราต้องการ รักษาระดับแรงดันให้เป็น 9 โวลต์นะครับ เราก็ใช้ ซีเนอร์ไดโอด 10 โวลต์นะครับ แรงดันขาออกก็จะเกิดจาก 10 โวลต์นะครับ VZ ลบ VBE VBE ของทรานซิสเตอร์เบอร์นี้ก็คือ TIP 41C นะครับ ผมวัดได้ประมาณ 0.6 โวลต์นะครับ 10 ลบด้วย 0.6 ก็จะได้ประมาณ 9.4 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะต่อไฟเข้าวงจรว่า จะได้กี่โวลต์นะครับต่อมิเตอร์ต่อวงจรเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้มันรวดเร็วนะครับ ทีนี้จะต่อไฟเข้าวงจรนะครับ ว่าจะได้ กี่โวลต์นะครับ ต่อไฟเข้าวงจร ได้เท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ ได้ 9.5 โวลต์นะครับ ใกล้เคียงกับที่คำนวณไว้เป๊ะเลยนะครับ อันนี้เป็นวงจรพื้นฐานนะครับ ถ้าเป็นวงจรใช้งานจริงมันจะมีทรานซิสเตอร์ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 เพิ่มเข้ามานะครับ โดยตัวที่2นะครับจะทำหน้าที่ป้อนกลับนะครับทรานซิสเตอร์บวก R นะครับทำหน้าที่แบ่งแรงดันเพื่อทำหน้าที่ป้อนกลับนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวที่ 3 บวกด้วยตัวต้านทาน 1 โอห์มหรือ 0.5 โอห์มนะครับทำหน้าที่ป้องกันการลัดวงจรนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีแบบอื่นๆอีกนะครับทรานซิสเตอร์บวก IC นะครับบวกซีเนอร์ทำหน้าที่ป้อนกลับนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์อีก 1 ตัวทำหน้าที่ป้องกันการลัดวงจรนะครับ แบบนี้เป็นแบบที่วงจรที่ใช้งานจริงนะครับ ส่วนแบบที่ทดลองให้ดูนี่เพื่อให้ดูนะครับว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราใช้ทรานซิสเตอร์บวกซีเนอร์ไดโอดสามารถใช้รักษาระดับแรงดันได้นะครับ คุมแรงดันได้ ตัวนี้นะครับแบบที่ 3นี่นะครับแอมป์มันจะสูงนะครับ เนื่องจากว่าความสามารถของทรานซิสเตอร์นี่นะครับ มันจะทนกระแสได้สูงนะครับวัตต์สูงนะครับ มันจะเป็นสูงกว่าแบบนี้และแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเราใช้ซีเนอร์นะครับ มันจะเป็นวัตต์ต่ำนะครับ กระแสระดับมิลลิแอมป์นะครับ ถ้าใช้ IC ก็จะเป็นกระแสระดับ 1 แอมป์ 1.5 แอมป์นะครับ 0.5 แอมป์แล้วแต่เบอร์นะครับ เห็นไหมครับ กระแสมันจะปานกลางนะครับ ถ้าใช้ IC นะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่อนะครับ เกี่ยวกับการใช้ซีเนอร์รักษาระดับแรงดัน การใช้ซีเนอร์รักษาระดับแรงดันนะครับ ให้ดูวงจรนี้นะครับ มีตัวต้านทาน เพื่อจำกัดกระแสไม่ให้ไหลผ่านซีเนอร์มากเกินไปนะครับ ถ้ากระแสไหลผ่านซีเนอร์มากเกินไปนะครับ เกิน IZ max นะครับ เกินวัตต์ที่มันทนได้นะครับซีเนอร์ก็จะไหม้นะครับ เรามาดูว่ามันมีข้อดีอะไรนะครับ ข้อดีก็คือวงจรง่าย ราคาถูกนะครับ แต่มันมีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันจะขอวาดตรงนี้เพิ่มนะครับ วาดโหลดเพิ่มก็คือตัวดึงกระแสดึงไฟไปใช้งานนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอวาดเพิ่มนะครับนี่ต่อโหลดนะครับ เราต่อโหลดเพิ่มนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับจะเกิดอะไรขึ้น เวลาที่มันดึงกระแสนะครับ กระแสก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ แล้วก็จะแยกไหลนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นวงจรขนานนะครับ มันจะแยกไหล IZ เข้าซีเนอร์นะครับ แล้วก็จะไหลมาเส้นนี้นะครับ ไหลมาผ่านโหลดนะครับ สังเกตว่านะครับ เมื่อโหลดมันดึงกระแสไปใช้งานนะครับ มันจะมีผลกระทบทำให้ กระแสที่ไหลผ่านซีเนอร์นี้เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ IZ นะครับ IZ Max IZ Min นี่นะครับ เราต้องให้กระแสไหลผ่านซีเนอร์ระดับหนึ่งนะครับ จึงจะทำให้มันรักษาระดับแรงดันได้ การที่โหลดนะครับนี่ขนานนะครับ เราต่อขนานกับมันนะครับ ดึงกระแสแบ่งไหลมาสาขานี้นะครับ จะทำให้กระแสที่ไหลผ่านไอซีเนอร์นี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ขณะที่มันดึงกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดัน VZ นะครับ ก็คือแรงดันที่ซีเนอร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้ามันยิ่งดึงกระแสมากนะครับ ก็จะมีกระแสไหลผ่านตรงนี้มากนะครับ ก็คือมีการสูญเสียสูงนั่นเอง ยิ่งมีการใช้กระแสมาก ก็จะมีการสูญเสียมากที่ตัวต้านทานนะครับ ทีนี้ซีเนอร์นะครับ แบบขายาวลงปิ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันมีนะครับสเปคอยู่นะครับ สเปคก็คือแรงดันซีเนอร์นะครับ มันไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับ มันเป็นบวกลบ 5% นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Data Sheet สักอันนะครับ ที่ว่ามันบวกลบ 5% นะครับนี่นะครับ เราดูใน Data Sheet นะครับปิ้นดูสักอันก็ได้นะครับ นี่ 10 โวลต์นะครับ ค่า min นะครับ ค่าต่ำสุดนะครับ บวกลบ 5% ก็คือ 9.5 นะครับ ถึง 10.5 นะครับ มันจะอยู่ระหว่างนี้นะครับ ค่ากลางก็คือ 10 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ มันมีค่าบวกลบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 1% 2% นี้ส่วนมากจะเป็นซีเนอร์ไดโอดแบบ SMD นะครับ ที่ผมเจอ ถ้าเป็นแบบขายาวลงปิ้นแบบนี้มันจะเป็นบวกลบ 5% นะครับ ทีนี้ความเสถียรของซีเนอร์นี่นะครับ มันจึงอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ต่ำถึงปานกลางนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันดึงกระแส VZ ก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับวงจรทำงานใช่ไหมครับ มีกระแสไหลผ่านอุปกรณ์ต่างๆ มันจะเกิดความร้อนนะครับ มันก็จะมีผลทำให้ VZ นะครับ แรงดันที่ตกคร่อมซีเนอร์นี่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ มันมีข้อเสีย2อย่างแล้วนะครับ ได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิด้วย การดึงกระแสของโหลดด้วยนะครับ ทีนี้ที่นิยมใช้งานยังใช้งานอยู่ก็เพราะว่ามันวงจรง่ายนะครับ ราคาถูกนะครับ การคำนวณก็ไม่ยากนะครับ เป็นการแก้สมการพื้นฐานนั่นเองนะครับ ไปหาดูคำนวณได้ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ ทีนี้เรามาดู IC บ้างนะครับ มันเป็นแบบที่นิยมใช้งานมากกว่าซีเนอร์นะครับ เพราะว่านะครับมันมีวงจรนะครับ ชดเชยอุณหภูมิภายในนะครับทำให้มันทำงานเสถียรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ภายใน IC นะครับ ถ้าเราไปอ่าน ดู Data Sheet นะครับ มันจะมีคุณสมบัตินะครับ มีฟังก์ชันป้องกันการลัดวงจรด้วยนะครับ ภายในตัว IC นะครับ แล้วก็คุณสมบัติของ IC ยังมี Ripple นะครับ Rejection นะครับ ก็คือมันช่วยลดไฟกระเพื่อมนั่นเองนะครับ โดยตัวของมันเองนะครับ มีความสามารถในการลดไฟกระเพื่อมนะครับ เห็นไหมครับ IC ที่นิยมใช้มาก็จะมีตระกูล 78 นะครับ XX ก็จะเป็นไฟบวกนะครับ ตระกูล 79 ก็จะเป็นไฟลบนะครับ อย่างเช่น 7809 ก็จะเป็น 9 โวลต์ 7812 ก็จะเป็น 12 โวลต์เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นแบบค่าคงที่นะครับบรรทัดแรกเนี่ย ส่วนบรรทัดที่ 2 ยังมีแบบปรับค่าได้อีกนะครับ จะเป็นตระกูล LM 317 ไฟบวก ถ้าเป็น LM 337 จะเป็นไฟลบนะครับ รายละเอียดการต่อไดแกรมนะครับ ว่าจะใช้ R กี่โวลต์เพื่อต่อเพื่อให้มันปรับค่าได้ มีอยู่ใน Data Sheet นะครับ ไม่ยากนะครับการคำนวณนะครับ เห็นไหมครับ ข้อเสียของการใช้ IC นะครับคืออะไรนะครับ มันเป็นแบบ step down นะครับ ก็คือไฟด้านไฟเข้าเนี่ยมันต้องสูงกว่าด้านไฟออกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ 7805 ไฟออกคือ 5 โวลต์นะครับ ไฟที่เราจะต้องจ่ายด้านเข้าก็คือเท่าไหร่ครับ ในตัว IC มันจะมีการสูญเสีย 2 โวลต์นะครับ ตาม data sheet เพราะฉะนั้น 5 บวก 2 นะครับ ขั้นต่ำก็ต้องมี 7 ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านเข้าก็ต้องสูงกว่า 7 นะครับ ก็คือใช้ 8 มันก็ต่ำเกินไปนะครับ มันเป็นค่าที่จำกัดติดกันเกินไปนะครับ มันยังไม่ปลอดภัย มันทำงานยังไม่เสถียรนะครับ ต้องใช้ 9 โวลต์ 10 โวลต์นะครับ จึงจะทำให้ IC ทำงานเสถียรนะครับ สรุปนะครับก็คือถ้าใช้ IC นะครับ มันทำงานเสถียรนะครับ วงจรง่ายนะครับ แล้วนิยมใช้งานมาก แต่มันจะมี IC นี่นะครับ มันยังเกิดการสูญเสีย เพราะฉะนั้นผู้ผลิต IC นะครับ เขาจะผลิต IC ซีรีส์ที่เป็น LDO นะครับ ก็คือ Low Drop Output นะครับ ปกติมันจะมีการสูญเสียภายใน IC 2 โวลต์ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแบบ LDO นะครับ ก็จะทำให้การสูญเสียภายใน IC นี่นะครับ ต่ำกว่า 1 โวลต์นะครับ มันจะมีอยู่นะครับ ให้ดูใน Data Sheet นะครับ เลือกใช้แบบที่เป็น LDO เพื่อให้ในตัว IC ไม่ร้อนนะครับ มีการสูญเสียต่ำ